โอ้ ว้าว ฮัลโหล เฮ้ย สวัสดีครับน้องๆ ทุกคน ว้าว ของเล่นวันนี้มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอ้โห cow cow แม่วัวนะครับ นี่แม่วัวยังเดินได้ เดี๋ยวจระเข้จะกินแม่วัวแล้ว ว้าว จระเข้ตามไปกินแม่วัว เฮ้ย buffalo สีสวยมากเลยทุกคน ไอ้ buffalo ไป เฮ้ elephant ช้าง โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยทุกคน โอ้โห ช้างแมม ช้าง นี่เป็นช้างแอฟริกานะฮะ Animal World นี่สัตว์ป่าทั้งหลายแหละ โดนช้างเตะเอาแล้ว นี่ เฮ้ย นี่อะไรวะ ว้าว ไดโนเสารัส ไดโนเสารัส ว้าว โดนช้างเตะ อันนี้ก็ไดโนเสารัส หน้าเหมือนอูฐ เฮ้ย วัวนิ่งเลยวะ วัวไม่เดินเลย มอมอ โอ้ รุมกันแล้ว ไดโนเสารัส อุ้ย หางหลุดไปแล้วทุกคน หางเขาหายไปไหนแล้ว อันนี้พี่ทีเร็กซ์ ทีเร็กซ์ โอ้ มารุมอะไรกันอยู่ตรงนี้ ไปเลย เฮ้ย ล้มไปแล้วตัวหนึ่ง นี่ ว้าว ไดโนเสารัส คอยาว กินพืช โอ้ มีหลายตัว โอ้ย เต็มไปหมดเลยทุกคน โอ้ ช้างไปนู่นแล้ว กระดิกหู หูเขากระดิกได้ ดิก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  สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน one two three เอา หางเขาอยู่นี่ทุกคน โอเคทุกคน วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรา วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ